ล้างมือทำจากสมุนไพรนะคะ
มีอะไรบ้าง
มี ส่วนประกอบต่างๆด้วยตามนี้เลย Charcoal water เอทานอล 95% ตัวนี้ตัวหลักในการฆ่าเชื้อโรคเลยนะคะแล้วก็จะมี โพรพิลีนไกลคอน
โพลีนไกลคอนใช้ทำอะไรอะคะ
ให้ เป็นส่วนประกอบในนี้แหละทำให้เป็นเจลได้ มีสารก่อเจลด้วย แล้วก็ไตโคซาน ตัวนี้ช่วยเรื่องฆ่าเชื้อได้เล็กน้อยด้วยนะคะแล้วก็มี ไตเอทานอลามีนแล้วก็ที่สำคัญนี่เลยมีว่านหางจระเข้ทำให้เจลเรา ทาแล้วไม่แห้งให้ความชุ่มชื้นนะคะนี่เลยสามารถป้องกันเชื้อโรคได้ด้วยแล้วให้ความชุ่มชื้น
อืม
นอกจาก ว่านหางจระเข้แล้วเนี่ยสารสมุนไพรยังจะมี ดอกอัญชัน
พี่เจี๊ยบเข้ากล้องนานน่ะ พี่เจี๊ยบยอมเข้ากล้องนานกว่าเพื่อนเลยอ่ะ
ค่ะนี่ก็เสร็จสับแล้วนะคะส่วนประกอบนะคะ
ใช้ได้โคตรเร็วเลยคนอื่นไม่เอา
โอเค
ค่ะ
แล้วฉากนะคะฉาก
คนต่อไปเร็ว
เอาพี่เจี๊ยบนั่นแหละ
ไม่ใหม่เร็ว
อันนี้นะคะมาแบบทำหน้าที่เป็นนักร้องรับเชิญค่ะ
ถามอาจารย์นี่รู้สึกยังไงกับที่เห็น
อาจารย์รู้สึกยังไงกับงานครั้งนี้
มันเวอร์มาก มันเวอร์มาก ให้10ทำพัน น้ำพุสิคะ เดี๋ยวจะให้อาจารย์น้ำพุลงไปเล่น แล้วนั่นคืออะไรนะคะย่าหรือตะไคร้ไข่ปักคะระวังวันนี้นะคะ แรงอะ คุณชอนคะ จริงเหรอคะ ระวังฝนตกไม่ลืมหูลืมตาแล้วปักตะไคร้กัน
และเจน้อยมาแล้ว โอ้โหคนแต่งหน้ากูตามาแรงกว่าใครทุกวันเลยอะถ้าวันไหน ไม่แต่งหน้า
ค่ะก็ทำเจลล้างมือสูตรสปานะคะ ขอเสียงปรบมือให้อาจารย์ด้วยค่ะ
ฮัลโหลวันนี้ก็ออกมาพูดสดๆเลยนะครับเนาะวันนี้นะครับทางคณะเภสัชศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชียก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ทั้งบุคลากรของมหาลัยทางนักศึกษาครับก็ให้ความร่วมมือนะครับให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับเกี่ยวกับการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับซึ่งกิจกรรมการทำเจลล้างมือในครั้งนี้เนี่ยเป็นโครงการต่อยอดจากปีที่แล้วนะครับซึ่งประสบความสำเร็จดีมากเลยนะครับส่วนปีนี้เราจะมีการมีส่วนผสมเพิ่มเติมก็คือมีพวกอะโลเวล่าเพิ่มเติมซึ่งจะเห็น สำหรับใครที่ยังทำไม่เสร็จนะฮะขั้นตอนสุดท้ายให้มาเติมอะโลเวล่าตรงที่ตั้งไว้ตรงนี้เติม 3-4 หยดนะครับอะโลเวล่าตรงบีเกอร์นี้นะก็จะเป็นส่วนที่เพิ่มความชุ่มชื้นนะครับเพราะว่าตัวแอลกอฮอล์เนี่ยถ้าทาลงไปบนผิวหนังอย่างเดียวเนี่ยจะทำให้เกิด ผิวหนัง เสียความชุ่มชื้นไปได้ดังนั้นเราจะเติมอะโลเวล่าเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับ สำหรับผมลงไปเล็กน้อยนะเพื่อเพิ่ม product แล้วก็แต่ประสิทธิภาพของเราเนี่ยยังดีอยู่นะฮะยังสามารถฆ่าเชื้อทั้งเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียได้ดีเหมือนเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการแสดงของนักศึกษาของคณะเภสัชศาสตร์ของเรานะครับเดี๋ยว เชิญรับฟังรับชมได้นะหลังจากนี้ไปครับขอบคุณครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้อาจารย์ด้วยค่ะ